บทบรรณาธิการ วันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 จุดยืนอภิสิทธิ์ไม่สังฆกรรมพรรคกล้าธรรมเดิมพันหลักการบนทางแพร่งการเมือง การหวนคืนสู่สปอตไลท์ทางการเมืองของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมกับการประกาศจุดยืนไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคกล้าธรรมไม่ใช่เพียงแค่การแสดงจุดยืนส่วนตัวแต่นี่คือการขยับหมากรุกทางการเมืองที่ส่งแรงสั่นสะเทือนต่อการคำนวณคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ในมุมมองของการเลือกตั้งการประกาศนี้คือการพยายามสร้างความแตกต่างท่ามกลางสภาพการเมืองขั้วอำนาจที่เริ่มทับซ้อนอภิสิทธิ์กำลังพยายามดึงฐานเสียงอนุรักษ์นิยมสายหลักการที่รู้สึกอึดอัดกับการเมืองแบบเฉพาะกิจหรือการเมืองที่เน้นตัวบุคคลมากกว่าอุดมการณ์ให้กลับมามีที่ยืนชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจุดแข็งที่สุดคือการดึงดูดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มพลังเงียบที่ยึดถือเรื่องจริยธรรมการเมืองและความถูกต้องตามครรลองประชาธิปัตย์เดิมการประกาศนี้ช่วยล้างภาพลักษณ์พรรคอะไรและสร้างความเชื่อมั่นว่าคะแนนเสียงที่มอบให้จะไม่ถูกนำไปใช้เป็นนั่งร้านให้แก่กลุ่มอำนาจที่เขาไม่เห็นชอบนี่คือการขยายฐานสู่คนรุ่นใหม่สายเสรีนิยมอนุรักษ์มีคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยที่แม้จะมีแนวคิดอนุรักษ์นิยมแต่ก็ปฏิเสธการสืบทอดอำนาจหรือการเมืองที่ขาดความโปร่งใสจุดยืนของอภิสิทธิ์อาจเป็นทางเลือกที่3สำหรับคนที่ไม่อยากเลือกพรรคก้าวไกลแต่ก็รับไม่ได้กับพรรคการเมืองแบบเดิมๆเมื่อมีความชัดเจนอภิสิทธิ์และทีมงานสามารถใช้ประเด็นความสม่ำเสมอเป็นอาวุธในการโจมตีคู่แข่งที่เปลี่ยนจุดยืนไปมาตามผลประโยชน์ทำให้เขามีความชอบธรรมในการนำเสนอภาพลักษณ์นักการเมืองมืออาชีพแต่ในระบบเลือกตั้งที่เน้นการจัดตั้งรัฐบาลผสมการขีดเส้นตายล่วงหน้าอาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่ทำให้เขาและพรรคมีทางเลือกน้อยลงหลังปิดหีบหากคะแนนเสียงไม่แลนสไลด์การปฏิเสธพรรคกล้าธรรมอาจบีบให้เขาต้องไปจับมือกับขั้วที่อุดมการณ์ต่างกันสุดขั้วหรือต้องยอมเป็นฝ่ายค้านยาวนานในมุมของชนชั้นกลางที่อยากเห็นประเทศเดินหน้าแม้จะไม่ชอบรัฐบาลเดิมการประกาศไม่ร่วมมืออาจถูกมองว่าเป็นชนวนเหตุของทางตันทางการเมืองซึ่งอาจทำให้เสียคะแนนจากกลุ่มที่ต้องการเสถียรภาพเหนือสิ่งอื่นใดการประกาศจุดยืนของอภิสิทธิ์ในครั้งนี้คือ High Risk High Reward หรือเสี่ยงสูงก็ได้ผลตอบแทนสูงหากเขาสามารถปลุกกระแสโหยหาหลักการให้ติดตลาดได้เขาจะกลายเป็นผู้นำขั้วที่3ที่มีพลังต่อรองสูงทันทีแต่หากกระแสสังคมยังคงติดหล่มอยู่กับการเลือกข้างระหว่างเอาหรือไม่เอาทักษิณหรือเอาหรือไม่เอาลุงจุดยืนของเขาอาจถูกเบียดตกขอบเวทีไปอย่างน่าเสียดายสุดท้ายแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าจุดยืนที่กินไม่ได้แต่มีความสง่างามจะยังคงมีที่ว่างในใจของผู้ออกเสียงลงคะแนนชาวไทยอยู่หรือไม่หรือความจริงทางการเมืองจะบังคับให้ทุกคนต้องสยบยอมต่อความจำเป็นมากกว่าความถูกต้อง